กัญชาส่งผลกระทบต่อเด็กและวัยรุ่นอย่างไร ไปฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับดร.ไหม และสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องกัญชากันอีกครั้ง หลังจากที่ประเทศไทยได้ปลดล็อกกัญชาออกจากรายชื่อยาเสพติด ทำให้มีการใช้กัญชาได้อย่างเสรีมากขึ้น อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมค่ะ ห้ามใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปี ผู้หญิงตั้งครรภ์และผู้หญิงให้นมบุตร เพราะอาจส่งผลเสียทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้ ดังนั้นวันนี้นะคะ ไหมจะมาสรุปเรื่องผลกระทบหรือว่าผลเสียของกัญชาต่อเด็กและวัยรุ่นให้ฟังค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ ก็คือกัญชาอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงเฉียบพลันที่รุนแรงในเด็กได้ค่ะ จากข้อมูลของ The American Association of Poison Control Center พบว่าในเด็กที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ 9 ปี มีการได้รับกัญชาอย่างไม่ได้ตั้งใจ เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปี 2005 ไปจนถึงปี 2011 ในรัฐที่กัญชาถูกกฎหมายก่อนปี 2005 ค่ะ ที่สำคัญนะคะ จากข้อมูลในปี 2017 ไปจนถึงปี 2019 พบว่าเด็กนะคะได้รับกัญชาจากการรับประทานหรือว่าการกินมากที่สุดค่ะ โดยอาการข้างเคียงที่พบได้บ่อย ได้แก่อาการเดินโซเซนะคะ และอาการเสื่องซึม สำหรับอาการอื่นๆที่สามารถพบได้ก็ยกตัวอย่างเช่น อาการสับสนนะคะ กระสับกระส่าย คลื่นไส้อาเจียน รวมไปถึงอาการความดันต่ำและหัวใจเต้นเร็วค่ะ สำหรับข้อที่ 2 ก็คือกัญชามีผลกระทบต่อพัฒนาการ โครงสร้างและการทำหน้าที่ของสมองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสติปัญญาและความจำ เพราะในเด็กและวัยรุ่นเป็นวัยที่สมองกำลังพัฒนาหรือยังพัฒนาไม่เต็มที่ ทำให้มีความเสี่ยงที่กัญชาจะมีผลกระทบต่อสมองค่ะ จากงานวิจัยตีพิมพ์ในปี 2012 พบว่าในคนที่ติดกัญชาก่อนอายุ 18 ปี จะมีการลดลงของ IQ หรือว่าความฉลาดทางสติปัญญาที่เยอะกว่าคนที่ไม่ได้ติดกัญชาก่อนอายุ 18 ปีค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นในคนที่ใช้กัญชาเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งก่อนอายุ 18 ปี จะมีการลดลงของ IQ ในวัยกลางคนเมื่อเทียบกับ IQ ในวัยเด็กค่ะ ถึงแม้ว่าในวัยผู้ใหญ่จะมีการใช้หรือไม่ได้ใช้กัญชาเป็นประจำแล้วก็ตาม ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ได้ใช้กัญชาเป็นประจำก่อนอายุ 18 ปี ซึ่งไม่มีการลดลงของ IQ ในวัยกลางคนเมื่อเทียบกับในวัยเด็กค่ะ สำหรับข้อที่ 3 นะคะ ก็คือกัญชามีผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจค่ะ ทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดปัญหาทางด้านพฤติกรรม และป่วยเป็นโรคจิตเภท รวมไปถึงอาจเพิ่มความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายได้ค่ะ จากงานวิจัยของประเทศออสเตรเลีย พบว่าการใช้กัญชาในเด็กวัยรุ่นอายุ 3-17 ปี มีความเกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าและปัญหาทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ค่ะ รวมไปถึงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการใช้สารเสพติดชนิดอื่นๆ นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยที่พบว่าการใช้กัญชาในเด็กวัยรุ่นมีความเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพในวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัย 20 ปลายๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นปัญหาทางด้านระบบทางเดินหายใจ ปัญหาทางด้านความจำ การเจ็บป่วยทั่วไป รวมไปถึงผลสำเร็จทางด้านการศึกษาค่ะ ถึงแม้ว่ากัญชาจะมีผลเสียหลายอย่างต่อสุขภาพของเด็กและวัยรุ่น อย่างไรก็ตามได้มีข้อบ่งใช้ของกัญชาทางการแพทย์ในเด็ก ซึ่งสามารถใช้ได้ในโรคลมชักที่รักษาได้ยาก หรือว่ามีการดื้อยาค่ะ แต่แนะนำนะคะว่าไม่ควรใช้กัญชาเป็นการรักษาเริ่มต้น หรือว่าเป็นการรักษาเพียงอย่างเดียวค่ะ โดยการใช้กัญชาในการรักษาโรคในเด็กนั้น ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัด และแพทย์ผู้สั่งใช้ควรมีความเชี่ยวชาญทางด้านระบบประสาทและควรได้รับการอบรมเกี่ยวกับการใช้กัญชาเพื่อรักษาผู้ป่วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรนำกัญชามาใช้เพื่อการรักษาด้วยตัวเอง หรือว่าใช้เพื่อการสันทนาการ เพราะนอกจากจะไม่ทำให้เกิดประโยชน์ทางการแพทย์แล้ว ยังอาจทำให้เกิดอันตรายได้อีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่ากัญชามีผลกระทบอย่างมากต่อเด็กและวัยรุ่น ดังนั้นเราควรจะช่วยกันให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชน ถึงอันตรายของกัญชา และควรช่วยกันดูแลสอดส่อง ให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากกัญชาค่ะ ไม่ขายผลิตภัณฑ์กัญชาให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปี รวมไปถึงผู้หญิงตั้งครรภ์และผู้หญิงให้นมบุตร เพราะว่ากัญชาอาจส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์และเด็กได้ค่ะ ที่สำคัญตัวเด็กๆและเยาวชนเองก็ไม่ควรใช้หรือว่าบริโภคกัญชาหากอายุยังไม่ถึง 20 ปีค่ะ อยากให้ทุกคนมีความปลอดภัยในยุคที่กัญชาเสรี ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบตัวด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปสาระความรู้เรื่องกัญชา ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือใครที่มีคำถามก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจ Bloom Asia ด้วยค่ะ มีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องกัญชาอีกเพียบเลย